โอ้เพชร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 พอเด็กยมเลย โอ้ โอ้ แบบเฮ้ยโอ้ย สบายกี่บุญ ไปยิงทองกรทำไม ไป โอ้ ตายนะไปเธอกี่มุนเลยสบายพูดตัวเออ เออ
รอบนี้เจอชุดใหญ่ ไหนบอกว่าอวดเก่งไม่กลัว เอฟ สิบหก ประเทศไทย ท้าทาย เอฟ สิบหก ประเทศไทย ไหนบอกว่าทหารกัมพูชานี่เก่งกว่าทหารไทย เพราะว่าทหารกัมพูชานี่มีแต่ทหารใหญ่ๆ ไหนบอกว่าทหารไทยมีแต่เด็กๆ ไหนบอกว่าอวดเก่งนักเก่งหนา ไหนบอกว่าไม่กลัวทหารไทย ไม่กลัวประเทศไทย พอโดน เอฟ สิบหก ประเทศไทยเข้าไป ทำเป็นร้องโวยวาย เดี๋ยวจะหาว่าคนไทยทำร้ายก่อนอีกก็ไม่รู้เนาะ พี พี เอฟ ซี ล่าสุดทหารเขมร กลัวจนหัวหด ไปมุดอยู่ในรูอมเอาพระออกมาอม กลัว เอฟ สิบหก ประเทศไทย แถมยังกลัวตุยอีกต่างหาก นี่แหละเขาถึงบอกว่าเก่งกับใครก็เก่งไป แต่อย่าคิดมาเก่งกับประเทศไทย เพราะคนไทยไม่เคยพูดล้อเล่น คนไทยไม่เคยคิดที่จะไม่ทำจริง ถ้าคนไทยจะทำอะไรแล้วบอกได้เลยว่าชาวเขมรน่ะ อยู่ไม่ได้หรอก ถ้าคนไทยคิดจะทำ ขนาดว่านี่แค่โลน เสี้ยว เอฟ สิบหก ทำให้ทหารเขมรนี่ต้องออกมาร้องโวยวาย บอกว่ากลัวมาก กลัวตุย กลัวโดน เอฟ สิบหก ประเทศไทย ไหนบอกว่าเขมรรวยนักรวยหนา รวยกว่าประเทศไทย ทำไมไม่งัด อันดีๆ อันแข็งแข็งแกร่งมาสู้ล่ะ ทำไมต้อง ไปมุดอยู่ในรูไหนบอกว่าเก่งกว่าประเทศไทย พอคนไทยเอาจริงแล้ว ร้องห่มร้องไห้ ร้องโวยวาย ไปตอนนี้ไปรับชมคลิปพร้อมๆกัน พี พี เอฟ ซี
บุกลึกถึงพนมเปญแหล่งข่าวทัพฟ้าเผยลับรอบนี้กองทัพสั่งเบิกไข่ หนึ่งพัน ปอนด์เยอะกว่าปะทะรอบแรกขณะทหารเขมรเริ่มทิ้งปืนวิ่งหนีเพียบ รอบนี้ทัพฟ้ามาแปลกค่ะขึ้นตั้งแต่คืนแรกแถมยังเบิกไข่มากกว่าปกติหลายเท่าดูแล้วงานนี้ไม่ได้ตั้งรับแต่บุกลึกแน่ๆ สถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้ เจ็ด ธันวาคม หกแปด ค่ะแล้วก็เกิดการปะทะอย่างหนักตลอดแนวชายแดนในวันที่ แปด ธันวาคม หกแปด ส่งผลให้มีกำลังพลฝ่ายไทยเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บหลายนายขณะที่ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยต้องเร่งอพยพไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวการสู้รบขยายวงกว้างจากพื้นที่พิพาทภูผาเหล็กและพรานหินแปดก้อนในอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษไปยังพื้นที่ช่องอานม้าและช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีรวมถึงเขมรก็มีการยิงอาวุธหนัก บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้าไปในพื้นที่พลเรือนอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะการปะทะด้วยอาวุธหนักเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ของวันที่ แปด ธันวาคม หกแปด โดยมีการรายงานลำดับเหตุการณ์ดังนี้ค่ะ หกนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีกองทัพภาคที่สองรายงานว่าฝ่ายกัมพูชาเปิดฉากยิงก่อนในพื้นที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีทำให้ฝ่ายไทยต้องยิงตอบโต้ตามกฎการปะทะหรือ อาร์ โอ อี เจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีกองทัพอากาศไทยตัดสินใจใช้เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก เข้าปฏิบัติการทิ้งระเบิดโจมตีเป้าหมายทางทหารของกัมพูชาเพื่อสนับสนุนกำลังพลภาคพื้นดินและตอบโต้จุดที่ถูกยิงอาวุธหนักเข้ามา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีมีรายงานยืนยันค่ะว่าเป้าหมายสำคัญของทหารกัมพูชาก็คือกระเช้าเนิน สามห้าศูนย์ ซึ่งเป็นจุดสังเกตการทางทิศตะวันตกของปราสาทตาควายถูกทำลายลงโดยฝ่ายไทยน่าสนใจนะคะว่าในรอบนี้มีการส่ง เอฟ สิบหก ขึ้นบินอย่างรวดเร็วตั้งแต่ปะทะกันแค่วันแรกต่างจากรอบแรกที่รอให้เกิดการปะทะที่รุนแรงก่อนแล้วก็มีข่าวหลุดออกมาจากจ่าไอซ์ทัพฟ้าค่ะอดีตนายทหารอากาศชื่อดังที่ทำการเปิดเผยออกมาว่ารอบนี้เบอร์ไข่เยอะกว่ารอบที่แล้วเป็นประวัติการค่ะงานนี้ดูท่าแล้วทัพฟ้าไม่หยุดแค่ป้องกันตัวเองแน่ๆโดยจ่าไอซ์ให้รายละเอียดค่ะว่ายืนยันจากลูกทัพฟ้าอดีตทหารอากาศรู้มาว่าเบิกลูกยาวน้ำหนัก หนึ่งพัน ปอนด์ออกไปเยอะมากที่สุดในประวัติศาสตร์การรบครั้งนี้เขมรมันคิดไม่ถึงแน่นอนได้ข่าวมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่า เอฟ สิบหก จะขึ้นแต่โพสต์ไม่ได้ขอให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติเต็มที่ทวงคืนอธิปไตยครับส่วนทางด้านฝั่งของกัมพูชาค่ะก็มีชาวบ้านแล้วก็ทหารกัมพูชาเริ่มแห่ปล่อยคลิปทำคอนเทนต์กันแล้วนะคะโดยคลิปที่ถูกแชร์กันเยอะมากๆก็คงหนีไม่พ้นคลิปที่ทหารเขมรบริเวณชายแดนวิ่งตัวเปล่าไม่มีอาวุธค่ะทั้งที่อาวุธของทหารชายแดนนั้นถือว่าเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งเลยการทิ้งอาวุธตั้งหน้าตั้งตาวิ่งแบบนี้คาดว่าน่าจะกลัวสุดขีดค่ะ
ពងបាញ់គ្នាបាញ់គ្នានេះហើយចុះមកទិញម្ហូបចុះទិញម្ហូបបានទិញម្ហូបទេបានទិញម្ហូបទេចុះដល់ជើងភ្នំវិញបាញ់គ្នារត់ ឥឡូវរត់ឡើងភ្នំមកនេះពីអ្នកអូនពីអ្នកអូន
ล่าสุดอวดเก่งนักเก่งหนาไหนบอกว่าไม่กลัว
រត់ឡើងភ្នំ លើវិញ អ្នក
เอฟ สิบหกไม่กลัวคนไทยไม่กลัวทหารไทย
ថ្ងៃទី ប្រាំបី បងប្អូន អើយ គេ កំពុងតែផ្លងមកខាង យើងចំណាប់បងប្អូន គេកំពុងតែ បាញ់មកខាង យើងចំណាប់ បងប្អូន អើយ
ออกมา ทำคลิปสร้างคอนเทนต์
ពិបាកណាស់ បងប្អូន អើយ
ล่าสุดทหารเขมรหรือว่าทหารกัมพูชาปัจจุบันนี้
បងប្អូនអើយបងប្អូន
ตอนนี้สถานการณ์ที่ช่องอานมาล่าเป็นไปตามแผนครับ
กลัวเอฟสิบหกประเทศไทย
เครื่องเอฟ
กลัวมากวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนแทบเอาตัวเองไม่รอด
สิบหกจากฝั่งเราเข้ามาแล้วปล่อยระเบิดรุ่นใหม่เบอร์ใหญ่ใส่ตรงคาสิโนของพวกมันโดยตรง
แล้วที่สำคัญทหารที่ไปรบที่แนวหน้า
เอ็น
ก็ กลัวจนเอาพระมาอมเพื่อเป็นคาถาป้องกัน เอฟ สิบหก โอ้โห งานนี้บอกได้เลยว่า เดี๋ยวจะหาว่าไทยเริ่มก่อนอีกเหมือนเมื่อก่อน แต่นูนะ ปัจจุบันนี้ ไหนเขมรเริ่มก่อน รอบที่สองเขมรก็เริ่มก่อนอีกอยู่ดีเนาะ พี พี เอฟ ซี น้องเดียก่อนอื่นก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ พี พี เอฟ ซี ฝั่งไทย ที่โดนประสบภัยจากเขมรขอให้พี่ เอฟ ซี ฝั่งไทยปลอดภัยทุกคน และขอให้เอาชนะให้ได้น้องเดียคนนี้ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งไทยทุกคน และฝั่งเขมรที่บอกว่าไม่กลัว เอฟ สิบหก ประเทศไทย บอกว่าคนไทยน่ะไปลุกลามเขมรก่อนก็ช่วยกรุณาพิจารณาตัวเองให้ดีก่อนที่จะว่าประเทศไทย เพราะคนที่ลุกลามประเทศก่อนก็คือกัมพูชาเมื่อครั้งก่อนครั้งนี้ก็อีกรอบหนึ่งลุกลามประเทศไทยพอสู้ไทยไม่ได้ ก็หันมาโทษประเทศไทยว่าไทยเป็นคนเริ่มก่อน นี่เหรอ คำว่าของคนเก่ง นี่เหรอคำว่าของคนอวดฉลาด สุดท้ายสู้ไม่ได้ ยอมแพ้โดยดีก็ไม่ยอมมาหันว่าต่อว่าให้ประเทศไทย นี่แหละทำไมคนอื่นถึงไม่รักเขมรทำไมต้องหันมารักประเทศไทย เพราะแบบนี้ โอ้โห บอกได้เลยว่า งานนี้เขมรเนี่ย ก็คงสู้ไม่ได้อีกเหมือนเดิม แต่ว่าอวดเก่งใส่ประเทศไทยโลน เอฟ สิบหก เข้าไปนี่บอกได้เลยนะว่าหนีหัวซุกหัวซุนแทบเอาชีวิตไม่รอดก็ยังอวดเก่งอยู่ดีไม่เลิกเนาะ พี พี เอฟ ซี อ่ะคลิปวิดีโอนี้ พี พี เอฟ ซี มีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ แล้วน้องเดียเองก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยสู้ๆและขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปไหลทุกคนแล้วก็ขอ เอาไส้สนะมาฝากพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยเด้อน้องเดีย ตัวน้อยๆขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยสู้ๆต่อไปเนาะหาก พี พี เอฟ ซี ท่านใด มีความเห็นแนวไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาไล่เนาะและน้องเดียเองก็สิขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีบ๊ายบาย